สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมาปาดบักมุเนาะ มาปาดบักมุแล้วก็
แม่นเนาะพี่น้องแล้วก็สิมาเฮ็ดหวานข้าวโพด
เดี๋ยวสิเฮ็ดบ้านเด้อ <laughs> เฮ็ดบ้านกับโพด ข้าวโพด
ข้าวโพดในสวนของปีใหม่กับบ่ปีที่เฮาปลูกหั้นเด้ตอนนี้ตัวเฮาบ่ทันได้ปอกหั้นเด้ งามเนาะ
มันข่อยอยากได้
เอารถแม่ หมักหมูที่เฮาซื้อมาบางอย่างนี่หน่วยหนึ่ง
แดงอยู่ว่าปีจ้ะ
แดง
เขาใส่ยาได้คำแดง
<laughs> หมักหมูมันก็แดงแต่ว่าเด้อ
เอากันนอนอันนี้กัน
แทนแทนแทนว้าวเฮาสิมาปาดใส่ตู้เย็นไว้เนาะ
เดี๋ยวก็ผู้ใดอยากก่อนก็กินก่อนเนาะ
หน่วย หน่วยหนึ่งจักพันก็โดด10,000เนาะ
10
ประมาณ30กว่าบาทเนาะพี่น้อง
32 บาท
ประมาณ32บาท ระวังมีดกินมือเด้อเอาปาดใส่กระปุก
กินแล้วแล้วก็หา
เหนียวเหนียวสวัสดีพ่อพี่น้องได้ล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเนี่ย
ใช้จะตกอันนะให้ FC เบิ่งแหน่ติ
คือว่าน่ะ
ถือว่า
นี่
มื้อวานนี่ตกคันหัวเนาะพ่อพี่น้องใช้เลยเบิ่งกัน ตกคันหัวไปเด่นหัวที่ตกไปพอละ
พอแล้ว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 
อย่าไปนั่งขังไอ้บ๊อบมันบัง
บัง
ยืนอยู่หันแหละยืนอยู่หันแหละ
พี่กินมั้ยค่ะ
มันว่าท่านได้ซุปข้าวโพดดิบจะหน่อยเฮาเช็ดบานเนาะ
ขวดนี้เขาบอกว่ากินมันขม
บ่
มันขม
แต่คือบ่มักกินขม
เป็นจังไดอาการตกคันหัวมื้อวานนี่เจ็บบ่หรือบ่เจ็บ
เจ็บ
เจ็บบ่ ตกอยู่หม่องใดน้องบอกเอื้อยเบิ่ง
อันนี้กูเอามาอันนี้ปาดล้างกับปาดถิ่มใช่ เอาไปตำเด้อเปลือกมันเด้อตำแซ่บแซ่บเด้อ
เปลือกมะม่วงนี่บ่แม่
สู้อ่ะเห็นสมมันนะเปลือก ตัวนี้ปาดบ่เขา ขูดขูดขูดนะคะปลาแดกเกลือเป็นนัวลงสัวสด
เขาบ่เคยกินจักเทื่อ
โอ๊ยแซ่บแต่ว่าเปลือกมันตำเปลือกมะม่วง
ได้ว่าพี่เคยอยู่กับสิว่าบ่เคย
โลกูบ่เคย
เคยมึงหาบ่จักว่ามันเป็นจังได
เอ้า
ลูกไม่หลักมู
เคยอยู่แต่ เคยอยู่แต่เจ้าอันนั้นปานใดเจ้าจะบ่จื้อ
เด้ลูกไม่หลักมู
บ่น้อง
มักคือมักตามมักแตงเนี่ยเจ้าเคยกินอยู่แต่เจ้าบ่จักว่ามันเป็นอีหยัง
โอ้ย แม่นบ่จังสัตว์บ่โด
ได้จัง
กูเจ้าของกูยังว่ากูเคยกิน
เอ้า ยังบ่ซื้ออะ
อาจสิเคยแต่ว่าบ่ฮู้ว่ากินตำบักหมูหั่นบ่หรือว่าจังได ซิมมาซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งได้ล่ะเอื้อสิถามอาการของเจ้าจะตกอันนั้นหมู่บ้านนี่เป็นจังไดอาการเจ็บบ่
กินหมู
ม่วนบ่ได้จังได ม่วนซื่นบ่
บ้าเอง บ้าค่ะ
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจอย
สวัสดีพี่น้อง
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องบักกะโพดที่แม่ปีใหม่เก็บมาวันเสาร์นี้เด้ และปีใหม่สิมาเฮ็ดอิหยังเอ้ยจอย
ห่อกา
เฮาสิมาเฮ็ดห่อกาบเนาะพ่อแม่พี่น้อง ห่อกาบบักกะโพดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวปีใหม่สิซอยบักกะโพดก่อน บักกะโพดมีแต่หมากสีดำๆมึงในตี้งามเป็นงาม ซอยซอย
ซอยๆนะพี่น้องทั้งซอย
ซอยซอยเนาะพี่น้องทั้งซอย ซอยซอยหมากข้าวโพดออกจากอันนี้ก็น้องหอยพี่น้องออกจากแกนมัน
เฮ็ดจะเอาเปลือกที่นี่บ่
เปลือกแน่แล้วก็เอาใบตองน้ำใบตองอีปีตัด
จะเอาง่ายเลยจี
บ่ซอยใหญ่มันได้บ่แม่
ใช้หลายคืออ่ะ
ไม่บานเป็นบานเนาะหอยพี่น้อง
แบบมากนั่นนะ
บานจนกินดิบได้บางทีลองซีมหมากดิบ มัน หวานหวานมันๆเนาะพี่น้อง วิธีซอยออกวิธีซอยอันนั้น มันออกเป็นประมาณนี้ หมากใหม่ หมากนี้เนาะ
ซอยอีกซอยเสือบางมันได้ท้องเสือซอยแล้วปีตามใจ
สำนี้แหละ ตอนทำอิฐเนาะพี่น้องตอนทำอิฐปีใหม่ว่าเฮ็ดบานเฮ็ดบานข้าวโพดเนาะก็เลยตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนใจก็เลยสิมาเฮ็ดห่อกาบแทนเนาะพี่น้อง ข้าวโพดมันเป็นหน่วยใหญ่ๆ
มันเสียแค่นี้นะ มาขอยสิเป็นคนเจียน
เอาไหม
เจียนเอากาบนะ
ยันเอาใบมันไว้ เฮ็ดห่อกาบเราก็ต้องซอยเอาเนื้อมันออก เอาในมันออก ห่อกาบเราก็สิเอาอันนี้เนาะพี่น้องเอาใบบักกะโพดเนาะไปห่อ หรือว่าใบตองนำก็ได้ ข้อยว่าสิเอาอีกนะแม่จัก2-3หมากจานบ่พอ
บ่มันได้โพดเลย
ได้เดี๋ยวก่อน ได้ก็บ่เอาจ้ะ ส่วนแกนมันเนาะพี่น้องแกนบักกะโพดตัวนี้สิเอาไปให้จุงบุยให้งัวปีใหม่งัวมันกิน
อืม
ใบบักโพดก็เอาไปห่อเนาะห่อกาบห่อบักกะโพดเห็นแหละเนาะ หมากกะโพดแตกห้อยพี่น้อง <laughs> หมากนี้เป็นหมากขาวคือขาวอ่ะ
มันสอดลูกสอด
ลูกซอด มาหมากกระโพดหมากนี้เป็นหมาขาวเนาะพ่อพี่น้อง
เขาลำเบอร์ตีบนเท้าคนเดียว
เออหมูลำบะถิเพิ่นขาวคนเดียว แปลกอันนี้
มันไม่น่ากับพวกตัวอีบอผูบ่
บ่นะเปลือกกับเปลือกดำเลยเหรอจอย
ดำเบิดกูกก
เออเดี๋ยวผัดแก่นกระดำมา
แก้นกันยังเบื้องนี้ก็ยังดำหน่อยหนึ่ง ผันในออกมาขาวอู้กับกระโพด
สอดสอดลูกสอด
ลูกซอด
หัดในกับอันนี้แก่นกระดำอยู่เนาะ
แก้นกระดำเป็นกระโพดลูกซอด อันนี้ปกติมันเป็นจังซี่เนาะพ่อพี่น้อง
แปลกประหลาด
ปกติมันสิเป็นมะกระโพดสีนี้
มีหน่วยเดียวสีขาว
เออ หน่วยเดียวดิมีสีขาว
หมากเดียวเรื่องหน่วยเดียว
เออมากนะ ตัวนี้เป็นที่เฮาซอยแล้ว
เอาตำเขาใส่กระลำมับเลยเนาะ
มะกระโพดขาวมีหน่วยเดียว ตัวนี้ก็เป็นอิหยังเอ่ยจ้อย
เขามาเขา
เป็นข้าวเหนียวที่เฮามาไว้เนาะพ่อพี่น้อง
ปน
ประมาณถ้วยซ้ำหนึ่งเนาะจ้ะถ้วยหนึ่งถ้วยบ่ใหญ่ปานใดเฮามาตำ
เลย ปนให้มันเหนียวนี่
มา เฮาสิมาปนกันกับนี่เนาะจ้อยเนาะสองอย่างเนาะ
ตำใส่กัน
ตำใส่กัน แต่ว่าต้องตำข้าวให้มันแดกๆก่อน เอ้ยจ้อยสมมุติว่าถ้าเฮาบ่อยากใส่อันนี้เฮาใส่แป้งข้าวเหนียวได้บ่เอ่ยจ้อย
ได้มีเปะข้าวเหนียว
อ๋อถ้ามีแป้งข้าวเหนียวเฮาสามารถใส่แป้งข้าวเหนียวได้เนาะ
หอยมันถามีแต่อันนี้มันจะเป็นแค่แยะเดี๋ยวมันจะบ่เหนียว
โอ้ถ้ามีแต่ข้าวโพดมันสิเป็นแค่แยะอันนี้
มันเหนียวนุ่มน้ำ
เฮาสิมาผ่าเอาใหม่เนาะพี่น้องสองหน่วยนี่สอง พี่ใหม่สิผ่าเอาใหม่บางอย่างนี่น้องอันผ่าไปสองหน่วยเน่าไปสอง ผ่าเอาใหม่ซะ มะพร้าวมันเป็นมะพร้าวแก่เนาะพี่น้องมะพร้าวมันหาวนะมันผ่ายากแน่เด้อ ผ่ายากได้มะพร้าว ถ้ามะพร้าวดิบหาผ่าสำบาย วิธีผ่าเราก็ต้องผ่าเบื้องก้นมันก่อนเนาะเบื้องนี้ก่อน ผ่าออกไปก่อนแบบนี้ หลังจากที่เราผ่าก้นมันแล้วเนาะพี่น้องผ่าก้นแล้วหม้องนี้เราก็ซับนี่ซับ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 ให้มันห่อหัวมัน ซับแล้วก็ง่ายง่ายง่ายนำเนาะ ซับแล้วก็ง่ายนำจั่งซี้ นี่เด้ ใกล้สิแล้วแล้ว อีกนิดนึง แล้วเราก็ตำอันนี้เนาะพ่อพี่น้อง
ตามบนใช้เขา
แม่นตำข้าวโพดป่นใส่ข้าว สองครกเท่านี้บ่เอ่ยจ้ะ
มา13พกเถอะ
ตำป่นใส่กับข้าวที่เราตำ
มันเขาจะตำใส่ผักใส่น้ำตาลกับห่อเลยมัน
โอ้
มันขูดละคนด้วยนะมันจังอันนั้นขูดอันนั้นออกมันจะบ่ คูใส่
เออ เดี๋ยวปีใหม่สิขูดบักพร้าว แล้วตอนนี้เราก็ขูดมะพร้าวแล้วเนาะพ่อพี่น้องนี่ หลังจากที่เราขูดมะพร้าวแล้วเราก็สิเอาไปตำใส่ข้าวโพดกับข้าวเนาะพ่อพี่น้องที่เราตำไปแล้วแล้วเราก็สิปรุงเครื่องปรุงอย่างเช่นว่าใส่น้ำตาลเนาะใส่เกลือหน่อยหนึงเนาะพ่อพี่น้องนี่
มาใส่ดู
กินได้ล่ะ
ใส่ปีกินนะดู
เดี๋ยวกินนะ
ไว้
แล้วเราก็ตำอันนี้เนาะพ่อพี่น้องเราสิเอานะ เอามะพร้าวตำใส่แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ใส่เกลือนิดนึงเนาะพ่อจ้ะเนาะ เอากระปุ้งเกลือมาได้น้อง ปรุงเกลือมาได้น้องเร็ว
เครื่องแบ่งเครื่องแล้วเนาะผ่านเลยเนาะ
แบ่งครึ่งเลย
ใช่
อันนี้
เอาเกลือแม่แม่ดู
แล้วก็ใส่น้ำตาล แล้วแต่ความมักหวานก็ใส่หวานเนาะพ่อพี่น้อง ถ้ามักบ่หวานก็ใส่บ่หวานเกลือน้องแม่นแหละ เอามา
พอไปไหนไหม
ปกติเนาะพ่อพี่น้อง ส่วนหลายเฮาเฮ็ดห่อกาดแต่ยามหยังก็จ้ะ
ยำห่อเขา
ยามห่อข้าวเดือนเก้าเนาะก็จ้ะเนาะ
ห่อก็เดินเก่าเดินซิบ
แม่น แต่ว่าปีนี้ปีใหม่มีมะกะโพดเนาะแม่ก็เลยได้เฮ็ดห่อกาบ
อย่ามีอันนี้ก็เลยเฮ็ดกิน ถ้าได้เกลือมาเกลือยิบใช่ไหม
อันนี้แนวที่เราสิเอาไปห่อ เอาเปลือกข้าวโพดห่อเนาะ บ่นิวอมเดี๋ยวมาให้เกิดกินพระเสียกิน เอาเกลือ ใส่ได้ปันไดเกลือ
ไม่กิน
ใส่นิดหนึ่ง
น้ำตาลเนี่ยเป็นหนัง
ซ้ำนี่ก็ซ้ำสิกินเนาะเลยจ้ะเนาะไหลเป็นเท่าได้ห่อ
ไม่ต้องใบในหัวข้อจะ
ใบอันนี้บ่พอเราต้องเอาใบตองมาเติม ป้าสีสันน่ากินขนาด ใครเคยกินห่อกาบกะเม่นมาบอกปีใหม่ในเด้อพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าปีใหม่เคยกินประจำ
ทุกปีเนาะ
เคยกินทุกปี
เพราะว่าเนี่ยบุญห่อข้าวเดือนเก้าเดือน10เฮ็ดทุกปี
แม่
แบบคันเฮือนเฮาบ่เฮ็ดเฮือนอื่นเขาเฮ็ดเขาก็มาให้นะ
แต่ว่าเขามา
ยามห่อยามบุญ
เขาแบ่งกันยามบุญค่ะเพื่อนไผเฮ็ดก็เอามาแบ่งกัน เขาเฮ็ดแล้วเขาก็แบ่งกัน
แบบผู้นึงเฮ็ดกระโต๊ะผู้นึงเฮ็ดกระน้องใส่ห่อกาบก็ได้กินน้ำกันเบิดนะ
ไปกินน้ำกันเบิดบาทเนาะ คันโดยมันสิเป็นแต่แบบว่ายามห่อเขาเนาะเอ๋ยเจ้า
ยามงานบุญแบบบุญอันนั้น
บุญห่อเขาเขาสิแจกกัน
แลกเปลี่ยนกัน
แม่ใครมีหยังกับ
แลกเปลี่ยนแนวใส่ห่อเขา
แม่ไปเอ๋ยจะออกไปนอกปะ
เอาไป เอาไปสิล้างสุก
แม่มาแล้ว
หยัง
อันนี้ ห่อกาบเอามาให้เจ้าห่อ
โอ้
เอามาให้อีแม่เฒ่าห่อ
กูว่ากูอยากอยู่เยอะเลย
เอาห่อกาบมาให้แม่เฒ่าห่อแม่เฒ่าปีใหม่เองนะพ่อพี่นี่อ่ะแม่เฒ่าเอาแม่ห่อน้ำกัน มาเบิ่งอีแม่เฒ่าห่อก็ขอจังสิห่อตาม
เอาบ่วงนะกูหน่อยนะ
อันนี้แม่บวก อันนี้บวก
กูว่าชูไว้เหตุกูว่าเรือนแกะจะอยากมันไม่อูอยากแล้วเลยกินหลายปีอะก็ว่า
อยากห่อกาบเดี๋ยวว่าแม่เฒ่า เจ้าว่าได้กินห่อกาบจักปีนะแม่เฒ่า
จักบ่จักหลายปี
เอาบ่วงให้มันจังหน่อยมันจังสิบ่ช้าเถอะสิ
ให้
ได้ปีหรือบ่
แม่เฒ่าห่อก่อน
ก็บอกปีเท่านั้นปีเท่านี้ปี
<laughs> นั่นนี่
ดงแต่ว่าดงตัว
ไงเช้าปี 10 ปีแล้ว
เก้าปี 10 ปีอะ
กับปี10ปีป้าทุก
กระโพดอันนี้
เอาหัวมาใส่โดดบ่ได้เอาใส่สู้
ใส่เขาอีกกำบ่
เอาป้าไปนี่ก่อนเอาหวดก็ได้เอาหยังก็ได้
เอาหัวตั้งไม่เถาเนาะ
อืมก็สั่งก็ได้
เอาขึ้นเหนือหนึ่งเอางับ
แล้วจังแหลบลง
เบิ่งแม่เฒ่าห่อ
เออหงะหยัง อืม
เดี๋ยวว่านี่แม่เฒ่า
อืม
โอ้สบายสบายง่าย
น่ะเสียงเฮ้ย
เหรอ โอ้ยมันจะมาเช่าอยู่มันก็ปิดมันก็อยู่เฮือนนอกแล้วมันเอาของก็ส่งอ่ะเย็นถ้าเห็นกลับมา
อืม
อืม เออ
ห่อง่ายๆ ค่อยๆรู้ว่าห่อกาบสิยะสิแถะสบายสบาย
จะสิยากอิหยัง
บอกว่าไปซื้อหรอกไปซื้อประตูมานี่ไปซื้อประตูมันบ่
ห่อข้าวต้มง่ายกว่า
อะไรบ่ไม่เท่า
ได้มันบ่พอดีสั่งเขามา
ห่อข้าวต้มง่ายกว่า
ไม่ใช่บ่
งองง
ฮะ
งอง
นอนโดะบ่นี่
นอนลง
อืม
ฮะข่อยเฮ็ดก็แมงเลยกุมตั้งขึ้นอย่ามันย้อย
อ้าวแบบว่าเฮาไปซื้อเฮาบ่ได้นี่มันบ่พอดีกับประตูเฮาเฮาก็บ่
กุมตั้งขึ้น
งอตั้งให้ได้ให้หน่อยงอ
เอาเฮาก็สั่งเขา เฮ็ดใหม่
บ่
งองมันหน่อยนะมันหอยมันก็กาบ
ไปซื้อ
บ่พระสิจักไม่จะได้เฮ็ดตั้งขึ้นกับพ่อแม่
บ่ได้เอามาเฮาไปเบิ่งไปแค่เอามันบ่พอดีเฮาก็บ่เอาเฮาก็สั่งเขามา
ห่อเบิ่งกะจอยสิเบิ่งกะจอยห่อ
เออ
ยังไม่เท้าห่อนะ
แต่บางอย่างจะบอกเมาก็เขามาก็อันอ้ายเขาโทษเอาอีหยังออกไปใหม่ก็ออกไปอีกอ่ะ
ข้อยยังบ่ทันได้เคยห่อจักเทื่อ เคยกินแต่ว่าบ่ทันได้เคยห่อ <laughs> เคยกินแต่ว่าเคยห่อ
บ่หลายเนาะไม่เฒ่า
มาไปแล้วสิขาด
ซ้ำนี้บ่กะจอย
ทำได้บ่ เฮ็ดจังเกาะเขาบ่ไม่เฒ่า
ก็เข้าไว้จอย
บ่
พับเขาก็เขาก็พับเขาเก่งก็งี้
เออโทรหาบางอันเดียว เออ
มา
เออ
ไม่ได้ไปหน่อยก็บ่เอาเนาะค่ะมันมีอยู่
อืม
ข่อยมาช่วยเจ้าลูกข่อยบ่ได้ช่วยเจ้าปีนึงแล้ว
ใบตองข่อยตัดมา
เหลืออยู่
ข่อย หาข่อยที่ช่วยอยู่ข่อยก็บอกเขาอยู่ข่อยว่าเขาว่าให้ข่อยฝากไว้ข่อยบ่ฝากข่อยอยากให้มันเจ้าเองฮะว่า
ใบตองก็มีตัดมาเผื่อ
ข่อยบ่ได้มาอยู่ นี่ข่อยจะขอเสียให้เจ้าให้ เสียใบเด้อข่อยบ่ได้มาอยู่เสียป้าไว้ป้าไว้ข่อยว่า ข่อยบ่เอาเนี่ยนะ เพิ่นให้เบิ่งให้แง่มันแตกมันเท่มันหักให้ซื้อใส่เองอีหยังใส่เอง
อืมอืม อืม
แล้วก็เบิ่งเองข่อยไปบ่ได้อยู่เบิ่ง ท่อแท้บอนจอหนังจอนั่นไปคือหัวให้ห้าอย่างช่วยให้
แล้วก็ตอนนี้ปีใหม่ก็ห่อกาบแล้วเด้อเนาะพ่อพี่น้องให้แม่เฒ่าห่อซอยเนาะแม่เฒ่าปีใหม่เองเด้อ นี่ นี่เนาะพ่อพี่น้องเป็นห่อกาบเห็นอยู่บ่ นี่เป็นห่อกาบแบบว่าห่อกาบแบบที่แบบว่าเฮาเอาอันนั้นเนาะให้พี่น้องเฮาเอาเปลือกมันกระโพดห่อหั่นดิ ในนี่ก็ประมาณหลายเติบเนาะเดี๋ยวปีใหม่สิเอาไปนึ่งเนาะให้พี่น้องนี่ป่ะ เดี๋ยวเฮาไปนึ่งกันเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งหม้อ ตัวข้างๆนี้เป็นหม้อต้มเนาะให้พี่น้องตัวนี้เป็นต้มข้าวโพด สุกแล้วนี่เอ้ยพดแล้วนี่ เพื่อนปีใหม่ล้างพืชเนาะให้พี่น้องล้างพืชน้ำล้างทานน้ำ หม้อนี้เป็นเตาฟืนหม้อต้มข้าวโพด แล้วก็หม้อหนึ่งห่อกาบของเราเป็นหม้อล้างถ่านอ่ะปิดฝา เดี๋ยวจังหน่อยมันก็โพดปีใหม่สุกเดี๋ยวปีใหม่สิเอามาซีมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง หวานหวานได้ปกโพดปีใหม่ แล้วก็ตอนนี้ห่อกาบของปีใหม่สุกแล้วเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวปีใหม่สิมาซีมหันเด้นี่หน้าตาของห่อกาบของเราก็สิประมาณนี้ แซ่บบ่อัน
แซ่บ
แซ่บน้องอันก็ว่าแซ่บ เดี๋ยวปีใหม่สิมาซีมเลยเนาะพ่อพี่น้อง รสชาติก็สิออก หอมข้าวโพดแล้วก็หวานเนาะพ่อพี่น้องแล้วก็มันๆแล้วก็ หอมๆเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ มันก็สิออกเหนียวๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเราใส่ข้าวนำ แซ่บขนาดเลย ฮ้อน แต่ว่าสิมาซิมหมากข้าวโพดเนาะพ่อพี่น้อง ข้าวโพดต้ม แทนแทนแทน ว้าว สุกอยู่บ่ได้เกิดจ่อยปรุงไว้พูดบ่จักหม้อต้มข้าวโพด อันกินบ่
กินแบบ
เอาไปยังคนละครึ่งเดี๋ยวกินบ่เบิด
กูบ่อยากกินบ่อยาก
บ่อยากบ่ นี่เนาะพ่อพี่น้องข้าวโพดของปีใหม่ หมากข้าวโพดของเฮาแหละเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาซีมหมากข้าวโพดที่เฮาปลูกมันเป็นจั่งใดเนาะเดี๋ยวมาซีมกันเด้อ มันข้าวโพด หวานเนาะพ่อพี่น้อง มันข้าวโพดเหนียวมันข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะแต่ว่ามันหวาน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อพี่น้องวิธีเฮ็ดห่อกาบก็ง่ายๆเนาะ เฮ็ดห่อกาบก็บ่ได้ยากแล้วก็ บ่ได้หลายขั้นตอนเนาะมีแต่ หมักพร้าว แล้วก็ น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือหน่อยหนึงเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็ข้าวโพด แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพ่อพี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เด้อเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย